ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิวจูดเบลลิงแฮมนะครับผม เบลลิงแฮมเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้วสำหรับฟีเจอร์นะฮะ คือคุ้มค่าแก่การล่าจริงนะฮะโอเค เบลลิงแฮมตัว booster 101 ถึงไม่ boost ผมว่าก็ยังโหดอยู่ดี เหมือนเดบรอยเนี่ยไม่มี boost แม่งก็โหดแหละ นะฮะโอเค เบลลิงแฮมมา hole player 20 ปีเท่านั้นนะฮะ stat 101 นะเกมรุก 86 ball control 94 เลี้ยงบอล 84 และบอลกับตัว 88 ส่งสั้น 90 เปิดบอล 81 จบสกอร์ 84 นะฮะความโค้ง 70 เกมรับ 73 ทางเล่น 77 ดุดัน 84 Aggression 79 ก็มีเกมรับเข้ามาด้วยนะครับผม speed 88 speed ต้น 78 พลังงานยิง 83 กระโดด 77 แข็งแกร่ง 82 balance 85 stamina 93 stamina เยอะเวอร์ชันนี้ ถือว่าดีเลยนะครับผมบวก 3 ทั้งหมดนะ booster มี speed speed ต้น balance แล้วก็ stamina นะ ที่ boost 3นะแต่ถ้าฟอร์ม B ก็จะ boost 1นะ skill ก็จะมี double touch flip flap cut behind turn sole control ยิงลูกพุ่ง ยิงไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวนะไซด์ก้อยนะตัดฟาวล์นะครับผมตัดบอลแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะโอ้โหเสียดาย มันมี skill ยิงนะแต่ถ้าเพิ่มยิงไกลเข้ามาเนี่ยเจียมเลยนะไม่มียิงไกล แต่มียิงบอลพุ่งนะครับผมบอลพุ่งแรงยิงไม่ต้องจับบอลนะมีนะเสียดายไม่มียิงไกลนะเวอร์ชันอื่นมีปะวะเวอร์ชันนี้มีไหมยิงไกล เวอร์ชันนี้มีไหมแต่เวอร์ชันเนี้ยมันเพิ่ม skill ได้ box to box เนี่ยเวอร์ชันนี้ก็ไม่มีนะแต่เพิ่ม skill ได้ไงปัญหามัน แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มีไหมยิงไกล ตัวนี้มีไหมตัวนี้ก็ไม่มีแต่มีแทงบอลทะลุช่องนะมี skill แทงบอลทะลุช่องนะครับผมโอเค แต่ตัวนี้ไม่มี skill แทงบอลทะลุช่องว่ะ แล้วมีอะไร ตัวนี้ก็มี boost ไง <laughs> นะครับผมยิงบอลพุ่งจ่ายบอลเล่นบอลจังหวะเดียวโอเคมี skill ตัดบอลมาด้วยนะครับแล้วก็มีไซก้อยเข้ามานะสำหรับเวอร์ชันนี้โอเค ไปลงสนามเปลี่ยนทีมก่อนนะครับผมไปฮะโอเคครับผมเกมแรก
So, will they or won't they?
สำหรับจูดเบลลิงแฮม
It is another massive test.
นะฮะ เบลลิงแฮมกลางรุก
Results go the right way,
101 รวม booster นะถ้าไม่รวมก็
then the club can take a huge step
ถือว่ายังโอเคอยู่ ยังดีอยู่ยังดีกว่า เวอร์ชันอื่นอยู่สำหรับเวอร์ชันนี้มีเกมรุกที่ดี
in terms of their big picture standing. The support here is colourful, cacophonous,
ball control เลี้ยงบอลที่ค่อนข้างดีนะครับผมจ่ายบอลที่ค่อน
a veritable assault upon our senses.
ข้างจะแม่น นะฮะชามินี่ฮะ
This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing
ให้จูด คือมา เลวาน แม่ยัง ไม่ถึงยังไม่ถึง ปั๊มมาได้ดักได้ไม่ใช่ปั๊มแทงทะลุช่อง
Chorus.
โอ้ยมาว่ะ ติดเซฟนะครับผม ผมสงสัยว่าทำไมเลวานต้องล้มตัวยิงวะ
Simply didn't do anything wrong.
แล้วเหลี่ยม มันค่อนข้างดีนะ
He was by brilliance.
ปึ๊บ ล้มตัวยิง แหมเลวาน นะครับผมเริ่มทุกวันนี้เริ่มไม่ค่อยน่าใช้แล้วจริงๆเลวาน เปิดมุมฮะเปิดมุมเหรอ เปิดมุมเหรอ จุดมันจะเล่นยังไงถ้าเปิดมุม มันจะเล่นยังไงวะอาจจะเล่นยากถ้าเปิดมุมนะมันจะโหม่งก็ไม่เชิงมันจะเปิดก็ไม่ใช่ อาจจะเล่นยากนิดนึงถ้าเปิดมุมนะ ที่จูนะ ออกข้างไปดีโล่งๆโล่งโล่งปั่น ปั่นยังไม่ได้นะครับโอ้โหแต่จ่ายดีจะให้เลวานยิงจะให้วินิซิอุสยิงแต่คนยิงแม่งไม่ได้เรื่องเลยเกมนี้แต่จ่ายดีว่ะ นะมา ลุยกันต่อโอ้โห ง่ายเกินส่งให้เขานะ โมดริชฮะขึ้นหน้าไป จูดคืนจูดสิแหมล้มตัวส่งยังไม่ได้ยังไม่ได้ วินิซิอุสฮะ กลับมาที่จูดไม่ถึงปั๊มไม่ได้วินิซิอุสฮะ มา ให้เลวานคืนให้จูดออกข้างโอ้จ่ายติดกันเยอะเหลือเกิน เลวานนะผม เลวานปาดมาโอ้โหเบลลิงแฮม คนเดียวเสาแรกไม่ได้ยิงอีก โอ้เกมนี้โอกาสหลุดมาอย่างเงี้ยประมาณ 2-3 ครั้งเหมือนกันนะแต่โอ้โหไม่ได้ยิงว่ะ ไม่ได้ยิงว่ะ นะยังครับผม โอ้โหประตูแรกยังไม่มาสำหรับจูแต่ขึ้นเกมมาดีเหลือเกิน นะฮะแหมโอเคต่อเกมครึ่งหลังนะครับผมไปฮะ โอเค เกมครึ่งหลังโหเกมนี้น่าเสียดายหลายลูกเลยว่ะ รู้สึกเสียดายแบบมันควรจะได้ไงเบลลิงแฮมอะจูดมีจูดวิ่งขึ้นแล้ว จูดวิ่งขึ้นแล้วจ่ายช้าไปนิดนึงที่เบลลิงแฮม โอ้ยโล่งๆแหม ทำไมเกมนี้มันต่อบอลกันไม่ค่อยแม่นวะแต่โอกาสหลุดมันก็เยอะนะแต่ทำไม่ได้ว่ะเกมนี้ ตึง เบลลิงแฮมอะ แทงมาให้ โมดริช จูดคืนมาที่วินิซิอุสไม่ถึงดักมาได้ฮะ ปั่นบอลมาได้ที่จูดเบลลิงแฮมโผล่มาว่ะ แต่ความเร็วยังไม่ได้ นะ เลวานนะผมพลิกพลิกโอ้โหขอยิงก่อนละกันไม่ได้อีกเบิกกลับมา โกแม่งก็เซฟเกิน โอกาสเยอะจริงเกมนี้แต่ทำไม่ได้เองว่ะ นะต่อบอลจ่ายบอลกันก็ไม่ได้แย่นะครับผมเบลลิงแฮมอะ อุ้ยล็อกมาสวย คืนออกข้าง วินิซิอุสสวยสวยสวย ได้ไหม ลุกอย่างนี้ ไม่ได้ เนี่ยคือต่อบอลจ่ายบอลกันดีนะแต่บางจังหวะ แต่พอจะจบจริงๆจบไม่ลงว่ะจบไม่ได้ว่ะวินิซิอุสนะโอ้ยไม่ถึงบอลลิงเฮียมะพลิกเข้าในมาได้ยิงโอ้โห ผมมาเข้าเมื่อกี้โอ้โหยังไงก็เข้าไอ้โกเซฟเกินนะครับผม โอ้โหพลิกมาเข้าซ้ายยิงขวาโอ้โหยิงดีมาก โอ้โหไม่เข้าจริงๆว่ะแต่เกมเนี้ยผมยอมรับว่าเล่นดีนะ เล่นดีนะ แต่ มันจบกันไม่ลงนะฮะเอาอย่าบอกว่าจะเข้าง่ายๆนะ กูยิงเทียบตายทั้งเกม นะโอเค โอ้เกมนี้ไม่ได้จริงว่ะนะที่จูด แทงทะลุช่อง ได้จบไหมไม่ได้จบโอ้โหน่าจะจบเกมแล้วนะครับผมโอ้เกมนี้คือเล่นดีกว่าเอาง่ายคือเล่นดีกว่าแต่แพ้ แหม น่าเสียดายเล่นดีกว่าจริงครองบอลก็ดีกว่า นะแต่จบกันไม่ลงจริงว่ะ เกมนี้ยอมจบกันไม่ลงนะได้ไป6เลยเกมนี้ถือว่าเล่นดีพอสมควร นะแต่ไม่มีประตูแค่นั้นเองถ้ามีประตูมันก็จะอัพขึ้นไปอีกแหละนะโอ้โหแต่เกมนี้น่าเสียดายแต่เล่นดีนะจะได้ถือว่าเล่นดีพอสมควรขาดแค่ประตูจริงๆนะครับผมโอเคต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะ โอเค เกมที่2นะครับผมเกมแรกถือว่า น่าเสียดายจริงโอกาสเยอะแต่ จบไม่ได้จริง นะโอ้โหน่าเสียดายน่าเสียดายนะแต่จุดเล่นดีพอสมควรเลยนะครับผมมาเกมนี้ เกมที่2แล้วทะลุช่อง เหมือนจะถึงนะนิดเดียวนิดเดียว จูดโอ้โหวิ่งจากข้างบนลงมาแย่งบอลได้อ่ะ โอ้โหนะ มาที่เบลลิงแฮมอะออกข้างมาวินิซิอุสไม่หลุดไม่หลุด จุดดักได้ดักได้เลวานรออยู่ ยังโอกาสจ่ายยังไม่ได้เยอะยังไม่ได้มีช่องขนาดนั้น นะแต่เสียดายไม่มีแทงบอลทะลุช่องจริงเวอร์ชันนี้ ที่จูดฮะ บอลลงได้ไหมไปได้ว่ะปาดกลับมาล้น โอ้โหไม่เข้า มันล้นเลวานก็จริงแต่มันมีฟรันตอเรสอยู่นะครับผมโอ้โหจะเข้าอยู่แล้วนะฮะ แม่ เปิดมุมครับผม เปิดเข้าไปเลย เปิดเข้าไปอย่างนี้ไม่ถึงกันเลยฮะ วิดีซิวนะผมเบลลิงแฮมเข้ากลางก่อนไป เลวานพลิก เปิดออกข้าง ไม่ถึงจูดปั๊มมาได้ไหมได้ด้วยนะครับผม จูดเบียดเบียดไม่ไหวลูกนี้ ต่อเรสนะผมปาดกลับมา ไม่มีใครยิงได้เลยว่ะ ทรงเหมือนเกมแรกเลยครับผมโอ้โหเล่นดีนะแต่เกมนี้ก็ยังยิงไม่ได้อยู่ดี แต่เกมนี้เป็นรองนะครับผมเป็นรองนิดหน่อยนะแต่จังหวะสวนกลับก็ทำได้ดีแต่จังหวะจบก็ยังไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เพราะว่าเป็นอีเวนต์ด้วยหรือเปล่า เพราะว่ากองหน้าก็เป็นพวกสเปนอะไรอย่างเงี้ยอีเวนต์ลีกสเปนอะนะไม่ได้เต็มสูบเท่าไหร่ ที่ตอเรสอะเข้าใน เหมือนจะถึงแต่ก็ไม่ถึงอะ จูดเคลียร์โอ้โหเกมนี้คือโดนบุกหนักเกิน ตั้งเกมกันไม่ติดจริงซิวนะผมบอลขึ้นหน้าบอลขึ้นหน้าปัดเข้าในจูดไม่ถึงว่ะ นะฮะ มาที่เบลลิงแฮมฮะ คืนให้วินิซิอุสก่อน รอ ไม่มีใครเติม ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปนู่น ออกข้างน่าจะล้ำหน้าวะลูกนี้ นะโอเคล้ำหน้าไปแล้วนะครับผมคือจ่ายบอลดีนะ จ่ายบอลดีดีทุกอย่างจริงแต่ ถ้ามาจบสกอร์มันไม่ได้จริงเพราะว่าเอาจริงก็นะครับผม กองหน้ามันไม่ค่อยเก่ง ว่าเป็นผู้อีเวนต์ไง เบลลิงแฮมอะ มา คืนวินิซิอุสรอพวกแทงเข้ากลางดีครับผมมาอย่างนี้ปาดมาสวยๆเอาแล้วนะครับผมนี่แหละกองหน้าไม่ค่อยเก่ง <laughs> มันต้องป้อนแบบอย่างนี้เลยถึงมันจะยิงได้นะครับผมโอ้โห มาฮะ assist ไปหนึ่งแต่เติมเกมอ่ะมันสุดอยู่แล้วเบลลิงแฮม มาที่ คอเรียยกไปให้วินิซิอุสไม่น่าดี เหมือนจะดี เอ้ยมันจะดีไม่อย่างเงี้ยนิดเดียว เบลลิงแฮมอะกลับคืนฝั่งโน้น มา คืน <laughs> สองสามคน โอ้โหสองสามคนเอาไม่อยู่
You wonder if that's it
ขอเรียฮะมาที่จูดพลิกมาได้เอาข้าง วินิซิอุสรอแล้วก็แทงให้จูดเหมือนเดิมเข้าขวา ยิงเบาๆแม่ผมกดหลอดม่วงแล้วกดไม่ติดก็เลยแตะไปก่อน นะ ขอเรียฮะมาที่จูดพลิกพลิกโอ้โหนิดเดียว น่าเสียดายอะ โอเค แม่เกมนี้ถือว่าเล่นดีมากแต่สุดท้ายไปรั่วกองหลังอีกแล้ว โอ้แต่กี้นี่เป็นรอง นะเกมเป็นรองแบบเยอะเลยอะงั้นสวนกลับอย่างเดียว นะเกมนี้โอเค นะฮะก็ ต่อเวลาเนี่ยเอาจริงที่ต่อเวลาพิเศษนี่หว่า โหต่อเวลาจูดไหวปะวะ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยโอ้โหไหวปะวะ ถ้าไม่เปลี่ยนอาจจะไม่ไหวผมว่า อาจจะไม่ไหว แต่ก็นะยืนระยะให้มันสุด <laughs> ไปให้สุดยันต่อเวลาพิเศษมาครับผมนะจะแพ้ชนะก็อีกเรื่องแล้วตอนนี้แต่เกมเต็มเวลาคือเล่นดีมาก นะเล่นดีมากในเกมนี้มี assist ไปหนึ่ง
So our quest to find the winner
จูแทงแทงสวยสวยสวย อยากได้กองหน้าเร็วๆเลยอย่างเงี้ย แต่มันเลือกเยอะไม่ได้นะครับผมจูดฮะ ไปโอ้แต่ลงมาช่วยเกมรับได้เยอะนะเบลลิงแฮม นะ ขึ้นเกมรุกลงเกมรับได้ค่อนข้างเยอะเลยอะ
Really nice passing.
มาที่จูดได้ยิงว่ะโอ้โหคมกริบ
Yes,
เชี่ยโอ้โหคือเกมนี้จูดแบกมากอะ
a goal to launch his new life,
จริง จูดโคตรแบกแต่ หลังโคตรรั่วกันนั่นเอง
his new chapter.
โอ้โหคมกริบลูกนี้โอ้โห
There was no getting totally done.
ของจริง จูดฮะ โอ้แต่หมดแล้วนะ
Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it.
stamina คือ ไปแล้ว ไม่ไหวแล้วแต่ ยังพอมีแรง ส่งอยู่นะ
There will be 1 minute added time.
ครับ เกือบหลุด โอเคจบ เกมครึ่งแรกของช่วงต่อเวลา
And that's it for the first half of extra time.
โอ้โหเกมนี้เหนื่อย โอ้โห
And 90 minutes long gone, 15 of an extra 30 have also gone, and the search for a winner is still on.
คือต้องยอมว่าเกมเนี้ย จูดคือเล่นแบบ คือสุดของทีมแล้วผมว่า คือดีที่สุดของทีมแล้วอะ แต่กองหลังรั่วไปหน่อยแค่นั้นเองนะ ถ้าจัดลงทีมชุด
Truly, this is a punishing game on bodies and heads and minds.
ใหญ่ผมว่าโอ้โห โคตรดีบอกเลยว่าโคตร ดี
The outstanding
มาที่วิดิซูฮะ
moved on forwards.
ไปให้จูดไปแล้ว แต่
Oh, super fine.
มันหมดจริงๆว่ะ คือ stamina มันหมด
Valverde. Now it's Bellingham.
stamina มันหมดแต่ยังจ่ายได้ ดีอยู่นะเอาจริงเรื่อง
This is what good chemistry is all about.
จ่ายบอลน่ะ นะ มากลับมาเป็นก้าให้จูด กระชากแล้วก็ จะยิงสักหน่อย
Well, both sides
เสียดายแต่ละดีมากเกมนี้ยอมเลยฮะ
might have to...
โอเค
And that is it.
ยิงจุดโทษว่ะ
There will be penalties.
จุดโทษอีกแหละ
Look, I've been in this position myself, and after reviewing the game, you don't want to back down if
แม่งเฮ้ ย ลากยาวยันจุดโทษ เลยว่ะ นะ ลากยาวยันจุด
the manager asks you to take a penalty for
โทษเลยว่ะ มา
fear of appearing weak.
จุดโทษใครยิงก่อน
You can't let fatigue cloud your judgment.
ใครวะน่ะ ผมเหรอใช่ดิ นะ
Now the time for brave hearts and strong minds.
โดนเซฟปะ วะ เอ้ยโคตรเสียว
And he puts one round.
<laughs> โคตรเสียว
Well, he squared up and struck that with great confidence.
นะฮะ ดอกแรกโคตร
That's a superb spot kick.
เสียว มา นะฮะ
And so the captain steps up.
เมส ซี่เหรอ เมสซี่เหรอ สวยดีครับ
Oh, it's been saved! That's a lovely stop from the keeper.
เดาทางถูก เล่นหนึ่ง
He's done his teammates proud with that one.
เดาทางถูกเล่น หนึ่ง นะ บัลเบเด ้
Madrid with the chance to go two up.
เอ้ยตัวนี้โครสดีกว่า โอ้โหโดนเซฟเหมือนกัน
Saved! Keeper's done brilliantly.
โดนเซฟเหมือนกันโดนเซฟเหมือนกัน นะ
That's a super save from the keeper.
โดนเซฟ เหมือนกัน เอาใหม่เอาใหม่ ตึงนะ
Kroos is second man up.
จุดโทษเนี่ย เป็นอะไรที่กดดันพอสมควรนะครับผมโอ้โห
Can the keeper come up trumps?
เซฟครั้งที่สอง นะฮะ
He's so focused there.
โอ้ โหพอเดาทางถูกมัน ก็
Fantastic save.
ขอให้ชนะขอให้ชนะ
This to put them two up.
นะ ตอเรสเหรอ มุมไหนดี มุมไหนดี คิดหนักเลยว่ะ มุมนี้แล้วกัน เหมือนจะโดนเซฟเลยว่ะ เอ้ย
And the lead is two.
กดดัน จุดโทษเป็นอะไรที่กดดันมากนะถ้าตัดสินใจผิดคือจบอะนะครับผม
Madrid can't afford to miss another one.
คนเดิม มุมเดิมอะอุ้ยมันยิงกลางว่ะ
He has nerves of steel.
เล่นกลางว่ะเล่นกลางเล่น กลางนะฮะ
Well, it's never easy to step up and take a penalty, but he slotted that home with authority.
เล่นกลางว่ะ เฮ้ย เล่นกลางว่ะเฮ้ย เบลลิงแฮมนะครับ ผม
Madrid can go two ahead.
วัดดวง อาจจะโดนเซฟก็ได้ นั่นไงว่า แล้ว
Oh, saved it!
นะว่าแล้ว
That's great concentration from the keeper and a wonderful save.
เพราะว่า มุมมันไม่มีจะยิงแล้ว ไง คือน่าจะอ่านทางกันได้หมดแล้วนะตอนเนี้ย
Torres is fourth up.
นะครับผมกูตัว ตอเรสโอ้โหกลางสองรอบ
That was a great strike.
ว่ะ
He just gave the keeper absolutely no chance.
กลางสองรอบว่ะ นะยิงกลางสองรอบว่ะ
Alaba is the fifth volunteer.
กดดัน มาก ตอนนี้ ถ้าโดนเซฟคือแพ้เลย
And he sticks it away.
มันจะกลาง 3 รอบไหม
I thought he did really well to hold his nerve then and score that penalty.
ไม่น่า หรอกมั้ง กลาง3 รอบ ไม่น่าหรอกมั้ง
Madrid have to score or they have had it.
ผมว่ามุมนี้ อ่ะ โอ้โห คนละมุมว่ะ
Sticks it away.
ยังครับผม
Three each.
ยังไปต่อยังไปต่อ ทีนี้ก็ผมแล้วล่ะ
And now we're into the realms of sudden death.
วินิซิอุสจูเนียร์ ถ้ายิงกลางเหรอ เราดูถ้าโดนเซฟก็แพ้กันแหละ ถ้าโดนเซฟก็แพ้แค่นั้นแหละ นั่นไงกูว่า แล้วโอ้โห
No, it's hit it right at the goalkeeper.
เซนส์ผมคือแม่งโคตรสุดยอด อะ
Oh, that was right down the keeper's throat.
นะถ้าลากปุ๊บคิดว่าจะโดน
It was an easy save to make in the end.
เซฟคือโดนจริงๆ อะ
So it's all on the shoulders of the keeper.
นะฮะ มา ชูอามินี่ มั่นใจฝั่งนี้ มั่นใจฝั่งนี้นะครับผม
Oh, brilliant. He had to save it, and he did.
เชี่ยเป็นการยิงโทษ ที่โคตรยาว โคตรนาน
Oh, that's a super save from the keeper.
นะ เมื่อกี้กลางไม่เข้า ขอกลางอีกรอบ
Valverde is next to go in sudden death.
ถ้าไม่เข้าก็แพ้กันแล้วเนี่ย เข้าดีครับ
Well, looking struck that with great confidence.
รอบนี้มันยิงกลางแน่เลย
That's a superb spot kick.
รอบนี้มันยิงกลางแน่เลย โหเป็นการยิงโทษที่ลากยาวเหมือนกันนะ ปกติจะจบแค่ 5 คนนะ
Madrid must score to keep their hopes alive.
น่าจะกลางว่ะ โอ้โหไม่กลาง
It's in, he's kept them in it.
และเป็นมุมที่ผมโดดบ่อยด้วยนะ
I thought he handled the pressure really well there.
มุมนั้นอะรอบหน้ามันน่าจะกลาง นะ
His focus
รอบหน้าไม่น่าจะกลาง
cut right through it.
รอบนี้ผมก็ขอกลางไป
Koundé must have hoped he wouldn't have to take one.
ก่อน นะครับผม กลาง3รอบติดอะ คิดดู มันก็โดดดีครับ
Well, you can't approach a penalty without doubt, or you'll have to rely on luck.
โอ้โห นะ รอบนี้มันน่าจะกลางนะ น่าจะกลาง นะ
Madrid at the point of no return.
ไม่น่าผิดนะ สวย ชนะพอยิงกลางนะครับผม คือจิตวิทยาไม่ต้องแบบ
That's won it! Madrid have done it.
สุดอะ นะแต่เวลาลากแล้ว
The perfect outcome
มันจะมี เซนส์อย่างหนึ่งที่พอลากปุ๊บ
in this most pressured of games.
รู้สึกว่า เหมือนจะโดนเซฟมันจะ
Your final thoughts, Jim?
โดนเซฟจริงๆอะ
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more.
นะเหมือนไม่ มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย จริง โอ้โหจูด 7.5
Well, certainly result-wise.
คือเกมนี้ต้องยอมว่าจูดคือ the best เลยนะครับผม
This is a game they wanted to win for so many reasons,
ทั้งยิงทั้งจ่าย นะบอลบอลจะเล่นดีก็โหดชิบเป่ง
and his players did a sterling job carrying out
นะลากยาวยันนู่นจุดโทษ
the instructions. Thoroughly enjoyable.
โอเคประมาณนี้ไฮไลท์เหรอแต่ ไฮไลท์เกมนี้ถือว่าสวยนะจู
Well, thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so must we.
ด นะ มาไฮไลท์
Good evening to you.
ลูกยิงอ่ะสวย นะลูกจ่ายก็สวยนี่ลูกจ่ายลูกนี้นะครับผมแทงมาโอ้โหสวยมากคือปาดแบบถวายพานแล้วอะถ้ายิงไม่เข้าก็โอ้โหชนเสาด้วยนะครับผม นะปาดไปดีมาก คือเทพไม่ต้องทำอะไรอะขอแค่ยิงเข้าอะตรงกรอบก็น่าจะเข้าหรอกมั้ง นะ แล้วก็มีหลายจังหวะที่แบบโอ้โหตึงอะเกมเนี้ย ตึงเปรี้ย นะฮะแต่โอกาสยิงไกลไม่มีเอ้ยมีดิเป็นลูกที่เป็นประตูไง ลูกที่เป็นประตู นะมันให้ดูป่ะวะ น่าจะให้ดิ น่าจะให้ดิ นะฮะเนี่ยลูกนี้แหละนะครับผมนะคุณเด้ ได้ก่อนปาดกลับมา โอ้โหถือว่าคมพอสมควร นะมันไม่ได้แรงแต่มันค่อนข้างจะแบบเสียบมุมเลยอ่ะ โคตรดี โอเค ประมาณนี้สำหรับเบลลิงแฮมโอ้โหเวอร์ชันนี้ต้องยอมว่าดีจริง ดีจริงสุดจริงโดยเฉพาะเกมนี้นะครับผม เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของจูดเบลลิงแฮมแล้วนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.